สวัสดีครับพบกับช่อง dadai รีวิวนะครับ คลิปนี้ครับดาไดบอกเลยจัดมาให้ได้ดูกันนะครับเออเพราะว่าช่วงนี้ภาพยนตร์เรื่อง Jurassic World Rebirth นะครับในกำเนิดชีวิตใหม่เลยของไดโนเสาร์นะครับเป็น Jurassic World ภาคที่สี่แล้วนะครับที่เราจะได้รับชมกันนะครับใครที่ไปชมภาพยนตร์เรื่องนี้กันมาแล้วบ้างนะครับพิมพ์บอกดาไดใต้คลิปนี้หน่อยนะครับแล้วก็ชอบไดโนเสาร์ตัวไหนเพราะอะไรยังไงบ้างพิมพ์พูดคุยกับดาไดหน่อยนะครับแล้วก็คุยกันได้เลยในคอมเมนต์นะครับ ส่วนงานในคลิปนี้นะดาไดก็บอกเลยว่าเออดาไดยังไม่ได้ดู Jurassic World Rebirth นะแต่ดาไดจัดของชิ้นนี้มาเพราะว่าตั้งแต่เห็นภาพออกมานะครับภาพแบบนี้นะครับ โอ้โหบอกเลยว่า มันต้องจัดแล้วครับและดาไดก็รีบจัดมาเลยนะครับแน่ แต่ก็เอามาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับและของชิ้นนี้นะครับก็คืองาน topper นะครับแก้วจากเมเจอร์นั่นเองนะครับ ก็จะมี อยู่ด้วยกันสองแบบนะครับที่ดาไดจัดมานะครับก็จะมีเป็นแก้วแล้วก็มีหัว topper เป็น Tyrannosaurus Rex นะครับหรือ T-Rex นะครับแล้วก็อีกอันนึงจะเป็น MOSASAURUS นั่นเองนะครับแต่ในชุดของเขาเนี่ยนอกจากแก้ว topper สองใบนี้แล้วนะครับเขาก็ยังมีเป็น bucket set นะครับเป็น Tyrannosaurus ยืนอยู่บน โขดหินกล่องแบบนี้ด้วยนะครับทุกคน เออก็สวยดีนะแต่ใดๆก็ไม่ได้จัดมาให้ทุกคนได้ดูนะครับ แล้วก็ยังมีแก้ว tumbler แบบนี้ด้วยนะครับแน่ ก็จะเป็นทรงที่แบบกำลังเข้ามือเลยเออใครที่ชอบก็ลองไปหาดูได้นะครับหรืออะไรจะติดลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับทุกคนก็ไปตามหากันได้เลยนะครับอ่ะพูดกันมาประมาณนึงแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปแกะอันนี้ดูกันนะครับว่าแก้ว topper ที่เป็นหัวของไทแรนโนซอรัสกับ mosaaurus จะเป็นยังไงนะครับไปดูกันเลยก็จะมีอยู่สองใบนะครับซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็น T-Rex นะครับส่วนอันนี้จะเป็น MOSASAURUS นะครับก็จะแกะให้ดูกันเลยนะครับทุกคน อ่าเรามาดูส่วนของแก้วกันก่อนนะครับอ่าก็จะออกมาจากถุงพลาสติกแบบนี้นะครับ สองใบอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ยแก้วนะก็จะมีความลึกประมาณนี้นะครับนี่เท่ากับมือดาไดเข้าไปอย่างนี้เลย <laughs> นะครับอ่าดูลวดลายของแก้วกันก่อนนะครับดูใบนี้นะใบนี้เป็น Tyrannosaurus นะครับ T-Rex ของเรานะครับ ดูความแบบ น่ากลัว ตะมุตะมิเหมือนกันนะ <laughs> น่ากลัวนะครับ ดูแบบดูดุดันนะครับ แล้วก็มีลายของโลโก้ Jurassic World Rebirth ด้วยนะครับ มีลายแบบเหมือน caution caution อันตรายอยู่ตรงนี้ด้วยนะ โลโก้เขาสวยนะ แต่ได้ชอบโลโก้เวอร์ชันนี้นะ มันดูเหมือนแบบ มีท้องฟ้าเจิดจรัสขึ้นมาแบบ เหมือนกำลังกำเนิดอะไรใหม่ประมาณนี้ Rebirth นะทำสวยดีนะ แล้วก็มีคำว่า T-Rex อยู่ตรงนี้นะครับ Tyrannosaurus Rex นะครับ อืม ก็ถือว่า เป็น แก้วที่น่าเก็บสะสมนะครับ เพราะว่า มันมีตัว T-Rex อยู่ตรงนี้นะ แบบเนี้ย แล้วก็ทางเมเจอร์เขาก็ทำออกมานะครับ เนี่ยสวยงามทีเดียวเลยนะครับทุกคน ถ้าเมเจอร์มี เอ่อของที่อยากจะให้ดาได ได้รีวิวนะก็ส่งมาได้นะ <laughs> นะครับอ่ะอีกใบหนึ่งนี้ก็จะเป็นปากใหญ่ๆแบบนี้เลยของ MOSASAURUS นะครับ จะบอกว่าในอดีตนะดาไดชอบ T-Rex มากๆเลยนะครับ และตอนนี้ดาไดก็บอกว่ามันเป็นยุคแห่ง MOSASAURUS เลยนะที่ดาไดชอบมากนะครับสองตัวเนี้ยคนละยุคนะ <laughs> แต่ได้ชอบทั้งสองตัวเลยนะครับอ่า MOSASAURUS ก็จะมีแบบนี้เลยอ้าปากก็มีลิ้นยาวๆอย่างนี้ด้วยนะ ฟันนี่แหลมคมมากๆทีเดียวครับทุกคน มีดวงตาแบบนี้ด้วยนะ แล้วก็มีน้ำกระเซ็นอยู่แบบนี้ เออทำออกมาได้ดีนะ สวยงามเลยทีเดียว ฝั่งนี้ก็จะมีโลโก้ Jurassic World Rebirth เหมือนกัน เหมือนกับแก้วใบเมื่อกี้นะ เออ แล้วก็มีคำว่า MOSASAURUS นะครับ นี่ สองใบนี้นะ นี่ให้ดูกันอีกทีสองใบนี้นะครับ นี่ให้ดู T-Rex กับ MOSASAURUS เนี่ย มีความสวยสดงดงามนะครับ ใครที่เป็นแฟน dinosaur แบบดาไดนะ ก็ช่องดาไดนี่ก็โลโก้ก็เป็น dinosaur นะ <laughs> ใครที่ชื่นชอบแบบดาไดก็พิมพ์บอกนะว่าชอบตัวไหนอะไรยังไงพิมพ์มาคุยกันได้นะครับ เอออ่ะต่อไปเราจะไปแกะอันนี้กันบ้างนะครับ ในหัว topper เลยนะครับ ส่วนของหัว topper นะดาไดก็จะแกะทีละอันก่อนนะครับ แกะกันออกมาแล้วครับทุกคนเนี่ยเราก็จะได้หัวมาสองหัวแบบนี้นะครับ อันแรกก่อนเลยนะ บอกเลยว่ามีน้ำหนักพอสมควรนะทุกคนไม่ใช่ว่าเบาๆนะครับเนี่ยหนักอยู่เหมือนกันนะครับ ดูแล้วก็น่าจะ น่าจะใกล้เคียงกันนะครับ เรื่องน้ำหนักเนาะอืมอ่ะเราดูอันไหนก่อนดีนะ เราไปดู MOSASAURUS กันก่อนแล้วกันนะครับ MOSASAURUS นะครับนี่ดูจากด้านบนนี้เลยทุกคนแหม <laughs> เอาเหมือนปลาฉลาม เหมือนปลาวาฬ เหมือนจระเข้รวมกันยังไงไม่รู้นะ เนี่ย ดูจากด้านข้างนะครับ นี่ดูดวงตาเขาสิ นี่ดุดันทีเดียวเลยนะฮะ แล้วก็มีฟันแบบนี้นะทุกคน ฟันแบบ แหลมคมแบบนี้นะ เออ เป็นชิ้น พลาสติก พี วี ซี นะครับ อันนี้ แล้วก็แต่มีน้ำหนักประมาณหนึ่งเลย แล้วก็บริเวณปากด้านในเขานะครับ ก็จะมีสีแบบนี้นะครับ ลิ้นเนี่ย ไม่ได้โผล่ออกมานะ <laughs> น่าจะทำลิ้นออกมาให้ด้วยนิดนึงนะทุกคน อืม แล้วก็ส่วนของหัวเขาเนี่ยจะโผล่มาจากน้ำแบบนี้นะครับ นี่ นี่ดูนะ น้ำก็จะเป็นแบบวัสดุเคลียร์ใสนะครับ นี่ ดูรอบๆของน้ำเขาจะเป็นอย่างนี้นะ เคลียร์ใสและแข็งๆด้วยนะ เออ เขาทำได้ดีนะ แต่ได้ชอบ ตรงบริเวณปากเขาก็มีใส่ detail ตรงนี้ไปด้วยนะ ใต้ปากเขาอะนะครับ อืม นี่หัวด้านข้างก็จะเป็นอย่างนี้ครับทุกคน นี่หันมา แห่ <laughs> อย่างนี้ อ่า อย่างนี้เลยนะครับ MOSASAURUS นะครับ ใครที่อยากได้นะ เดี๋ยว dadai ลอง ติด ลิงก์ไว้ใต้ description ดูนะครับ เออ ลองไปดูกันนะ นะครับ อืม หนักประมาณนึงเลย แล้วถ้าเราเอามาประกอบเข้ากับแก้วของเขานะครับ ใน ในดู ในดู ใน ดูด้านแม่ เหมือนกันไหม เหมือนกันเลย เหมือนกันเด๊ะๆเลย เพราะเขาคือ MOSASAURUS นะครับ เมื่อเราเอา topper เขาวางอยู่บนแก้วนะครับ นี่ก็ปิดเข้าไปง่ายๆอย่างนี้เลย อ่า ติดบนแก้วแล้วนะครับ ปึ๊บ นี่ ก็จะได้เป็น MOSASAURUS ที่เป็นหัวนะ แล้วก็มีแก้วรูปเขาด้วยนะ เนี่ย เท่มากเลยทุกคน มันดูแบบนี่ต้องวางไว้เนี่ยทุกคน อีกแล้ว <laughs> เนี่ยดูดิ มันมีความเท่มากๆเลยนะครับ แล้วเขาก็ให้หลอดมาด้วยนะ หลอดยาวๆเลยนะ ใส่หลอดเข้าไปกินน้ำได้แบบนี้ นี่ กินน้ำได้นะครับ ให้ T-Rex กินไหม <laughs> กินน้ำนิดนึง <laughs> อ้าปากนานแล้วนะครับ นี่ดูมีความเท่นะครับ ถ้าเป็นแฟน Jurassic Park Jurassic World ไดโนเสาร์อะไรก็ตามนะ ต้องมีเก็บไว้นะทุกคน เออ โอ้ยเท่จริงๆนะครับ ต่อไปนะครับ เราไปดูตัวนี้กันบ้างครับ T-Rex นะครับ นี่ นี่ให้ดูกันเลย detail ของเขาเนี่ย โอ้โห บอกเลย เมเจอร์ทำ detail ดีมากๆนะครับ ตัวนี้ดู นี่นะ ดูมีแบบลายตะปุ่มตะป่ำอะไรแบบนี้นะเนี่ย เหมือนในภาพยนตร์เดๆเลย แล้วก็มีแบบดูเป็นลายตะปุ่มตะป่ำแบบเหมือนกิ้งก่าตั้งใจทำอ่ะ เนี่ย ตั้งใจทำสวยมาก แล้วตรงนี้ก็ยังเป็นแบบ ย่นย่นนะ ย่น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 เนี่ย เออ เขาทำออกมาดีนะ มีเป็นแผงหลังตรงคอเนี่ย เป็นแผงคอลงมาแบบนี้ด้วยนะ เนี่ย ให้ดูตรงคอก่อน ดูดิ คล้ายๆจระเข้บวกกิ้งก่าเหมือนกันนะ เนี่ยตะปุ่มตะป่ำอะไรออกมานะรอยย่นย่นโอ้โหสวยจริงๆนะทำเหมือนเหมือนนะครับทุกคน เออ นี่อย่างนี้นะ แล้วก็มีเหนียงด้วยนะ เนี่ยดูเหนียง <laughs> เหนียง เหนียงพี่แกเป็นอย่างนี้ เหนียงพี่ T-Rex แกเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ ตรงบริเวณใต้ปากก็ไม่ทิ้ง detail เอาไว้ให้เราดูด้วยนะ เนี่ยเห็นไหม เขาทำออกมาดีมากๆเลยนะครับ อืม น่าชื่นชมนะครับ ส่วนของดวงตา อ่า ดวงตาดูฝั่งนี้ อ่า ดวงตา ก็แอบแบวนิดนึง <laughs> เมื่อเทียบกับ mosaaurus แล้วดวงตาเป็นไง mosaaurus พอกันนะ มีความแบ๊วพอกัน <laughs> นะครับ เออ แล้วก็ส่วนของบริเวณหัวเขานะครับนี่ให้ดูกันอย่างนี้เลย ก็มีความใหญ่นะ ใหญ่แบบแนวมือจับได้ กำได้เต็มที่เลยนะครับ เนี่ย ดูกันเลย บริเวณจมูกเขานะ ก็จะมีตรงนี้ ในแบบนี้ เหมือนกับเวโรซีแรปเตอร์เลยนะครับ นี่อย่างนี้นะครับ แล้วก็บริเวณช่วงปากนี่เป็นเอกลักษณ์ของ T-Rex มากๆเลยนะครับ เพราะปากเขากรามใหญ่มาก ใหญ่มากๆ บดเคี้ยวขยี้รับรองไม่เหลือครับ <laughs> ไม่รอดด้วย <laughs> นะครับ แล้วก็มีฟันแบบนี้อูแหลมคมนะ แหลมคมอยู่นะครับ แหลมคมอยู่นะครับในทั้งบนทั้งล่างเลย เนี่ยทั้งล่างเลย แล้วก็ด้านในก็จะมีลิ้นนะ ลิ้นแบบนี้แต่ว่าอันนี้เขาไม่ได้ทำออกมานะครับ ปากด้านในก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับ อืม ให้ดูใกล้ๆอีกที อย่างนี้ อย่างนี้ เนี่ยแค่เนี้ย ก็อยากจะซื้อกันแล้วใช่ไหมทุกคน <laughs> ต้องมีนะ ต้องมีเลยเนี่ย เออ เราได้ว่าใครที่เป็นแฟนของ Jurassic Park Jurassic World ไดโนเสาร์เนี่ย ควรจะต้องมีของสะสมที่เป็นไดโนเสาร์กันไว้นะครับ อ่าเดี๋ยวได้ลองมาใส่อยู่ในแก้วนะ นี่ใส่ลงไปในแก้วแล้วนะครับ ก็จะมีความเท่แบบนี้เลยทุกคนดู มีทั้งหัว T-Rex แล้วลงมาก็มีหน้า T-Rex ด้วยนะ แบบนี้ดูสิ เท่ฝุดๆไปเลยนะครับ และเขาก็ให้หลอดมาด้วยนะทุกคน นี่หลอดใส่ด้านหลังแบบนี้เลย นี่เอาไว้ดูดน้ำได้ตอนดูภาพยนตร์ในโรงเลยนะ ถ้าได้มานะ dadai dadai จะบอกเลยจะเอาเนี่ยสองใบนี้นะ เข้าไปดูหนังในโรงเมเจอร์นี่เลยแหละ เออนะครับ เนี่ยจะได้แบบอินอินฟินฟินกันไปเลยนะครับ อืม เอาล่ะใครที่ ชอบไดโนเสาร์นะครับมากๆเลยนะ โดยเฉพาะชอบเนี่ย mosaaurus กับ T-Rex นะครับ พิมพ์บอก dadai หน่อยนะครับว่าเออชอบมากชอบน้อยอะไรยังไงหรือไปดูภาพยนตร์ Jurassic World Rebirth กันมาแล้วนะครับ แล้วก็ชอบตัวไหนอะไรยังไงก็พิมพ์มาบอกกันได้แต่อย่าเพิ่ง spoil นะทุกคนเพราะเพื่อนๆหลายคนอาจจะยังไม่ได้ดูนะครับ อ่ะคลิปนี้ดาไดแวบมาให้ได้ดูกันก่อนนะครับทุกคนแล้วยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ให้ดาไดด้วยนะ แล้วก็ใครที่ชื่นชอบมากก็สามารถ Super Thanks เข้ามาได้นะครับ อย่าลืมไปดู Shorts ของช่องดาไดรีวิวด้วยนะครับ แอบกระซิบบอกนิดหนึ่งครับทุกคนในให้พี่ T-REX พูดเลย บอกเลยนะทุกคนว่าในคลิปถัดไป เจอผมอีกแน่นอนครับผม เพราะผมจะมาโชว์ตัวคลิปถัดไปครับทุกคนนี่ mosaaurus ก็คงแบบเมื่อไหร่จะตาผมครับเนี่ย เดี๋ยวก็มีนายมาอีกแน่นอน <laughs> ฮะเออ ชัวร์แน่นอนครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับทุกคนไปแล้วครับ อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้นะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ